มดลูกหย่อนมีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้หญิงทุกคน เช็คก่อนคุณมีอาการเหล่านี้ไหมมดลูกหย่อนปล่อยไว้อาจกู่ไม่กลับ แต่มดลูกหย่อนรักษาให้หายได้ สวัสดีค่ะแม่โบนะมดลูกหย่อนคือภาวะที่อวัยวะในอุ้งเชิงกรานหย่อน เช่นช่องคลอด ผนังช่องคลอด หรือตัวมดลูกเองที่หย่อน จากโครงสร้างที่ยึดตัวมดลูกและผนังช่องคลอดมีความเสื่อมหรือฉีกขาดและทำให้เกิดภาวะมดลูกหย่อนตามมา อาการมดลูกหย่อนขึ้นอยู่กับความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกัน ระดับที่ 1 มดลูกหย่อนแต่ไม่รู้ตัว รู้สึกหลวมๆไม่มีก้อนโผล่ออกมานอกช่องคลอดให้เห็น ระดับที่ 2 โครงสร้างปลิ้นออกมานอกช่องคลอดมองเห็นด้วยตา ระดับที่ 1 และระดับที่ 2 นี้อาจยังเป็นไม่มาก ระดับที่ 3 และ 4 มดลูกโผล่ออกมาไม่สามารถดันกลับเข้าไปได้ต้องรักษาโดยการผ่าตัด สาเหตุที่ทำให้มดลูกหย่อนสาเหตุหลักเลยคือการคลอดลูกผ่านทางช่องคลอด คลอดลูกน้ำหนักตัวที่มากเกินกว่า 3,500 กรัม ตั้งครรภ์แฝดน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเยอะมาก อุ้งเชิงกรานมีการขยาย ยิ่งผ่านการคลอดลูกหลายครั้ง ความเสี่ยงที่มดลูกจะหย่อนยิ่งเพิ่มมากขึ้น คนที่ผ่าคลอดก็มีโอกาสเป็นได้หากลูกน้ำหนักตัวมาก คนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ ไม่เคยคลอดลูกก็มีโอกาสที่จะเกิดมดลูกหย่อนได้ หากออกกำลังกายยกเวทน้ำหนักที่มากเกินไป ยกของหนักเป็นประจำน้ำหนักตัวมาก หรือโรคประจำตัวบางอย่าง เช่นท้องผูกเรื้อรัง ก็มีโอกาสทำให้มดลูกหย่อนได้ ผู้หญิงที่อายุเพิ่มมากขึ้นทุกๆ 10 ปี ยิ่งเพิ่มโอกาสทำให้มดลูกหย่อนเพิ่มขึ้น 2 เท่า จากภาวะที่หมดฮอร์โมนและอุ้งเชิงกรานเสื่อม อาการมดลูกหย่อนขึ้นกับระดับความรุนแรง หากเป็นไม่มากจะรู้สึกหลวม มีลมออกช่องคลอดไม่บีบรัด รู้สึกหน่วงๆในช่องคลอด ปัสสาวะลำบาก กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ปัสสาวะเล็ดหากเป็นมากขึ้นจะมีก้อนโผล่ออกมาเสียดสีกับกางเกงใน อาจเกิดแผลอักเสบติดเชื้อ หากมีอาการเข้าข่ายแบบนี้ อย่านิ่งนอนใจ หาหมอสูตินรีแพทย์เพื่อตรวจและเข้ารับการรักษา กรณีที่เป็นไม่มากการขมิบช่วยได้ แต่ต้องขมิบให้ถูกกล้ามเนื้อ ลองปัสสาวะและขมิบให้น้ำปัสสาวะหยุดไหล และจำ feel นั้นไว้แล้วนำมาใช้ในการขมิบจริง ขมิบเกร็งค้างไว้ 8-10 วินาทีแล้วก็ค่อยๆ คลายออก ทำเซตละ 10-12 ครั้ง ทำ3เซต ทำในช่วงเช้ากลางวันเย็นรวมกันให้ได้ 60-90 ครั้งต่อวัน การขมิบช่วยได้จริงคือชะลอไม่ให้เปลี่ยนระดับไปเป็นระดับที่รุนแรงมากขึ้น แต่ต้องทำควบคู่กับการปรับพฤติกรรมด้วยนะ เช่นน้ำหนักตัวเยอะก็ต้องไปลดน้ำหนักตัว ท้องผูกก็จะต้องไปแก้ไขเรื่องท้องผูก แต่มดลูกหย่อนหย่อนแล้วหย่อนเลย หากขมิบแล้วไม่ดีขึ้นต้องผ่าตัดรักษาในลำดับต่อไป พอพูดถึงการผ่าตัดผู้หญิงหลายคนก็อาจกลัว บอกเลยว่าการผ่าตัดไม่น่ากลัวเลย เป็นการผ่าตัดเล็กๆ ใช้ระยะเวลาไม่นานเพียง 30-45 นาที จากนั้นกลับบ้านได้เลย ไม่อันตรายเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพ เห็นผลสูงสุดสำหรับการแก้ปัญหาเรื่องความกระชับ ผ่าตัดแล้วหายได้ควบคู่กับการดูแลตัวเองจะทำให้กลับมามีสภาวะปกติ กลับมาเป็นสาวได้อีกครั้งหนึ่งมดลูกหย่อนรักษาได้ แนะนำให้ทำกับแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ ดีที่สุดต้องเป็นแพทย์เฉพาะทาง สูตินรีแพทย์จะปลอดภัยที่สุดค่ะ ฝากแม่ผู้หญิงสาวๆกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้ว สวัสดีค่ะ